นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กณเวรชาดก ชาดกว่าด้วยหญิงหลายผัว ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภการประเล้าประโลมของภริยาเก่าของภิกษุ จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ครั้งนั้นในพระนครสาวัตถี มีกุลบุตรคนหนึ่ง ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วรู้สึกเลื่อมใส จึงขอบรรพชาถวายตนในพระพุทธศาสนา ครั้นบวชแล้ว ภิกษุนั้นก็ไปบิณฑบาตกับอาจารย์และพระอุปัชฌาย์ แต่อาหารที่ชาวบ้านถวายกลับมีไม่เพียงพอ บางครั้งภิกษุนั้นจึงได้รับเพียงน้ำข้าวบ้าง หรือข้าวตังข้าวตากบ้าง ซึ่งไม่พออิ่ม
วันนี้ได้กินน้ำข้าวอีกแล้ว เฮ้ย กินแค่เนี้ยจะไปพออิ่มที่ไหนกัน
เมื่อมีอาหารไม่พออิ่ม ภิกษุนั้นก็ถือเอาอาหารที่ตนได้แล้ว กลับไปยังบ้านของภริยาเก่า เห็นดังนั้นก็เอาภัตตาหารในบาตรทิ้งเสีย แล้วถวายอาหารอย่างดีที่เตรียมไว้แก่ภิกษุนั้น
โอ้โห ทำไมในบาตรของหลวงพี่เนี่ยมีแต่น้ำข้าวล่ะจ๊ะ ไม่ได้การล่ะ เดี๋ยวน้องเนี่ยจะเอาอาหารดีๆเนี่ยมาถวายดีกว่านะจ๊ะ
ภิกษุนั้นติดในรสอาหารภรรยาเก่า จนในเวลาต่อมา ภิกษุนั้นก็คิดจะสึกเพื่อกลับไปอยู่กับภรรยาเก่า เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงไปหาพระอาจารย์และอุปัชฌาย์เพื่อขอสึก
พระอาจารย์ ข้ามาขอสึกขอรับ
เจ้าก็ตั้งใจบวชแต่แรก ทำไมถึงคิดจะสึกเสียล่ะ
ข้าไม่สามารถตัดภรรยาเก่าได้ขอรับ
ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงไปเฝ้าพระศาสดาก่อนเถิด
พระอาจารย์และพระอุปัชฌาย์นำภิกษุนั้นเข้าเฝ้า เมื่อพระศาสดาทรงรู้ว่าภิกษุนั้นต้องการละจากเพศบรรพชิตแล้ว จึงตรัสเตือนสติภิกษุนั้น ดูก่อนภิกษุ เมื่อชาติก่อน เธออาศัยหญิงนี้จึงได้รับการตัดศีรษะด้วยดาบ พระศาสดาทรงตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดฤกษ์โจรในเรือนของคฤหบดีคนหนึ่งในกาสิกคาม เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญวัยแล้ว ก็กลายเป็นมหาโจรมีกำลังดุจช้างสาร ใครๆไม่สามารถจับตัวได้ เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย
เฮ้ย เจ้าโจรนั่นลงมือปล้นอีกแล้ว ไม่มีใครจับมันได้เลยหรือไงกันเนี่ย
ข้าล่ะกลัวจริงๆ ถ้ามาปล้นบ้านข้าล่ะ ก็ต้องแย่แน่ๆ
จนๆอย่างเจ้านะหรือจะมีอะไรให้โจรมันปล้น
แหมเจ้าน่ะร่ำรวยนักหรือดีล่ะ ขอให้โจรมาปล้นบ้านเจ้าสักวันพรุ่งนี้เลยละกัน
อ้าว เจ้านี่ปากเสียเนี่ย
วันหนึ่งมหาโจรได้ปล้นเรือนของเศรษฐีแห่งหนึ่ง ได้ทรัพย์สมบัติมามากมาย ชาวเมืองทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้กราบทูลต่อพระราชา
ตอนนี้มีมหาโจรออกปล้นในเมืองของเรา สร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงโปรดให้จับโจรผู้นี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
พระราชาทรงรับสั่งให้ทหารที่รักษาพระนครไปจับมหาโจรนั้น จนในเวลาต่อมาก็สามารถจับมหาโจรได้พร้อมของกลาง
พวกเราจับตัวมหาโจรได้พร้อมของกลางแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมาก เอามันไปตัดหัว
ขณะที่มหาโจรถูกนำตัวไปประหารนั้น หญิงคณิกานางหนึ่งนามว่าสามา เป็นนางคณิกาที่พระราชาทรงโปรดปราน เห็นมหาโจรนั้นก็เกิดต้องตาต้องใจ เกิดความรักใคร่ในตัวโจรนั้น
อือหือโจรผู้นี้เนี่ยรูปงามเหลือเกิน ดีละเราอ่ะจะเอามาเป็นสามีของเราให้ได้
นางสามามอบทรัพย์พันหนึ่งให้หญิงคนรับใช้เพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่โดยอ้างว่ามหาโจรผู้นี้เป็นพี่ชายของนางสามาผู้เป็นที่โปรดปรานของพระราชา
โจรผู้นี้เป็นพี่ชายของนายข้า ท่านโปรดรับเงินนี้ไว้แล้วปล่อยตัวไปเถิด
จะให้ข้าปล่อยไปได้ยังไง โจรเนี่ยใครๆก็รู้ว่าทางการต้องการตัว ถ้าข้าปล่อยไปหัวได้หลุดจากบ่ากันพอดี
ท่านก็ช่วยหน่อยเถิด เงินนี่จำนวนก็ไม่น้อย ถ้าท่านรับไว้ก็สบายไปหลายปีเลย
เจ้าหน้าที่ผู้คุมตัวมหาโจรอยากได้เงินสินบนนั้นจึงได้วางแผนที่จะสับเปลี่ยนตัวมหาโจรกับคนอื่นโดยให้หญิงรับใช้กลับไปบอกอุบายนี้แก่นางสามา
จะว่าไปมันก็พอมีทาง ถ้าเจ้าหาคนมานั่งในรถนั่นแทนได้ ก็คงไม่มีใครรู้
ในการนั้นมีบุตรเศรษฐีผู้หนึ่งหลงรักนางสามาให้ทรัพย์พันหนึ่งทุกวัน แม้วันนั้นบุตรเศรษฐีก็นำทรัพย์หนึ่งพันมาให้แก่นางเช่นเคย
น้องสามา วันนี้พี่เอาเงินมาให้เจ้าเหมือนเดิม มามะ มาให้พี่ชื่นใจหน่อย เจ้าคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า
ฝ่ายนางสามาเมื่อรับทรัพย์พันหนึ่งแล้วก็แกล้งร้องไห้แล้วจึงหลอกให้บุตรเศรษฐีทำตามอุบายที่นางวางไว้
น้องสามา เจ้าร้องไห้ทำไม ใครรังแกเจ้าบอกพี่สิ
โจรที่ถูกจับได้เมื่อคืน เป็นพี่ชายของข้าเอง ข้าต้องเอาเงินนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ เพื่อปล่อยพี่ชายของข้า
แบบนี้นี่เอง เจ้าไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวข้าจะนำเงินนี่ไปเอง เจ้ารอฟังข่าวดีที่นี่เถิด
นางสามาหลอกให้บุตรเศรษฐีนำทรัพย์พันหนึ่งไปให้เจ้าหน้าที่ เมื่อบุตรเศรษฐีไปถึงก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวไว้แล้วจับเปลี่ยนตัวกับมหาโจรโดยให้มหาโจรนั่งอยู่ในยานที่มิดชิดแล้วส่งตัวไปให้นางสามาส่วนบุตรเศรษฐีนั้นถูกนำตัวไปตัดศีรษะในยามดึกแล้วเสียบร่างไว้ที่หลาว
อย่าโทษข้าเลย ถ้าจะโทษก็โทษที่เจ้าโง่เองเถิด
อย่า ท่านเข้าใจผิดแล้ว ปล่อยข้าไปเถิด ข้าไม่ใช่โจร ปล่อยข้าอ้าย
ตั้งแต่นั้นมานางสามาก็ไม่รับแขกอีกเที่ยวอภิรมย์ชมชื่นอยู่กับมหาโจรฝ่ายโจรเมื่อเห็นพฤติกรรมของนางสามาแล้วก็คิดได้ว่าหากนางมีใจให้ชายอื่นเมื่อใดก็คงคิดฆ่าตนได้เช่นกัน
ท่านพี่คิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะ มามะข้าน่ะจะนวดให้ท่านพี่เอง
ปะปะปะเปล่าจ้าพี่คิดว่าโชคดีเหลือเกินที่ได้มาอยู่กับเจ้านะ นางสามาผู้นี้ หากวันข้างหน้าเกิดชอบใจชายอื่นก็คงฆ่าเราได้เช่นกันเราควรหนีไปที่ที่อื่นดีกว่า
วันหนึ่งมหาโจรได้ออกอุบายที่จะหลบหนีโดยแกล้งชวนนางสามาไปเที่ยวเล่นในสวนอุทยานครั้นไปถึงสวนอุทยานแล้วก็ทำทีเหมือนต้องการจะร่วมอภิรมย์จึงพาเข้าไประหว่างพุ่มต้นยี่โถแห่งหนึ่งทำทีเหมือนสวมกอดนางสามานั้นแล้วจึงกดนางลงจนสลบจากนั้นจึงปลดเครื่องอาภรณ์ทั้งปวงนำติดตัวหลบหนีไปด้วย
อย่าโทษข้าเลยนะอยู่กับเจ้าวันหนึ่งข้าก็ต้องตาย
ต่อมาเมื่อนางสามาฟื้นขึ้นไม่เห็นมหาโจรถามหญิงรับใช้ก็ไม่มีใครเห็นนางจึงคิดว่ามหาโจรสำคัญว่านางตายแล้วจึงกลัวแล้วหลบหนีไป
โถท่านพี่คงคิดว่าน้องอะตายแล้วจึงตกใจหนีไป
ตั้งแต่นั้นมานางสามาก็เฝ้าคร่ำครวญถึงมหาโจรไม่เป็นอันกินอันนอนคิดแต่จะหาทางนำตัวมหาโจรกลับมาให้ได้นางได้เชิญพวกคนนักฟ้อนมาแล้วมอบทรัพย์พันหนึ่งเพื่อให้แสดงขับร้องเพลงในที่ต่างๆเพื่อบอกให้มหาโจรรู้ว่านางยังมีชีวิตอยู่
ท่านจะให้พวกเราทำยังไง ก็ว่ามาเถิด
พวกเจ้าไปที่ไหนก็จงร้องเพลงบอกให้สามีของข้ารู้ว่าข้าน่ะยังมีชีวิตอยู่หากพบสามีข้าแล้วจงนำเขากลับมาหาข้าหรือถ้าเขาไม่มาก็จงส่งข่าวมาเถิด
พวกนักฟ้อนรำรับเงินมาแล้วก็ทำการแสดงตามสถานที่ต่างๆจนกระทั่งมาถึงบ้านปัจจันตคามแห่งหนึ่งที่มหาโจรนั้นหนีมาอยู่
ท่านกอดรัดนางสามาด้วยแขน ในสมัยที่อยู่ในกอชบามีสีแดง เธอได้สั่งความไม่มีโรคมายังท่าน
มหาโจรได้ฟังบทเพลงแล้วก็แปลกใจไม่เชื่อว่านางสามายังมีชีวิตอยู่จึงได้เข้าไปพูดคุยกับบรรดานักฟ้อนเหล่านั้น
ฮะ ที่เจ้าว่านางสามายังไม่ตายน่ะเป็นความจริงหรือ
ท่านคงเป็นสามีของนางสินะ นางให้พวกเรานำตัวท่านกลับไป
ข้าไม่เชื่อหรอกนางตายไปแล้ว
นางยังไม่ตายจริงๆ ตอนนี้นางเฝ้าแต่คิดถึงท่าน โปรดกลับไปกับเราเถิด
มหาโจรได้ฟังดังนั้นก็รู้ว่านางสามายังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่ปรารถนาจะกลับไปอยู่กับนางจึงบอกกับบรรดานักฟ้อนรำให้กลับไปเสีย
พวกเจ้ากลับไปเถิดข้าไม่ต้องการอยู่กับนางที่ฆ่าได้แม้กระทั่งคนรักเก่า วันข้างหน้าหากนางพบคนที่ถูกใจนางก็คงฆ่าเราได้เช่นกัน
บรรดานักฟ้อนทั้งหลายได้กลับไปบอกสิ่งที่มหาโจรพูดแก่นางสามาเมื่อนางได้ฟังดังนั้นก็สำนึกในความผิดของตนแล้วเลิกล้มความตั้งใจที่จะนำตัวมหาโจรกลับมา
ข้าผิดไปแล้ว สมควรแล้วล่ะ ที่ท่านพี่จะทิ้งข้าไป
พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประกาศสัจจะแล้วทรงประชุมชาดกในเวลาจบสัจจะภิกษุผู้กระสันถึงภรรยาเก่าก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล บุตรเศรษฐีในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุรูปนี้ นางสามาในครั้งนั้นได้เป็นปุราณทุติยิกาภรรยาเก่าส่วนโจรในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แหละ